ที่มา Travel Channel นะคะ ตอนนี้จันทิมาก็อยู่ที่ เอ่อ ร้านสุกี้ สิบแปดมงกุฎนะคะก็
มาผม มีหลังนวด
เป็นโอกาสดีที่ เอ่อ
หลังดีดี
น้องไอซ์
สวัสดีคุณ
คุณชาไทยนะคะก็ได้
สวัสดีข้าวสวยนะครับเอา สวัสดีกันเก่าๆเนี่ย
พาป้าถอนกับป้าจำลองมาเลี้ยงนะ
สวัสดีคุณวิกาสวัสดี
<laughs> แล้วพวกเราก็ถือโอกาสมากันด้วยนะคะนี่
พวกเราก็จุกๆสวัสดีคุณอะไรสวัสดีเอ็ม
เห็นไหมคะ แต่เรื่องของเรื่องก็คือว่า
สวัสดีคุณวรรณพันธ์สวัสดีคุณลำไย
เรา เราทานข้าวเหนียวกันมาเต็มที่ <chuckles>
ไม่เป็นไรเลยเอา ว่าเขา
ใจว่าฉันอะไรอยู่แต่ว่า
ว่าเขาก็ อาหารอีสานมันก็กินบ่อยเนาะแล้วเขา
นี่แหละเหมือนมีลำ
เออ
ก็ลอง
ใช่ใช่
อ๋อเขาอยาก
กิน
ครับผมนะหมูน้อยเป็นคนที่มีเซนส์นะครับ
จะทานอ๋อป้าจำลอง ป้าจำลองอยาก
พา
คน
จะทานอาหาร
พาพามากินแปลก
ที่ ตั้งแต่ยังไม่มานะก็จะนอนแล้วเห็นไหมเกือบเราไม่มาเนาะ
ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆแต่เราไม่จุกเหรอ
แต่เราไม่จุก <laughs>
เกือบเรานอนสวัสดีหกร้อยหกสิบสองท่านนะครับ
แต่เราไม่จุกเหรอคะ
เรากิน เรากินแค่นี้
อ่า
<laughs>
คอยไปนวดก่อนไหนพ่อเฒ่า
อ๋อ
ผู้สาวงามงาม ผมแบบว่าอะไรซื้อแหม
<laughs>
ดูขาตั้งกล้องหน่อย
ร้านนวดผู้สาวแบบงามเลย
วันถือให้หน่อย
ไหนอะนวดไหนอะนวดอยู่ไหนอะ
หายใจเลยด้วยจ้า
อืม แหมรักกันเหลือเกินนะ
อ่าบูมบูมว่าจะขอพี่หมวยไปร้านนวดอยู่เมื่อกี้แบบ
รักกันเหลือเก
คือผู้สาวิแบบงามมากนี่หน้าตาดีพี่โจ
น
ว้า
ก็ได้พี่โจบอกว่าจะไปร้านนวดด้วย สวัสดีเจ็ดร้อยท่านนะครับ เอา
เอาแล้วไอ้เขารู้รู้ร้านเปล่า
ป้าถือหน่อย
เด็กปันนี่คือบอกพากันนอนพี่น้อง
จะเออรถน้องไอ้อะ
คือมาเบิ้งหลายเนี่ย
จอ
<laughs>
บอกเลยนี่ซื้ออยู่น้ำกันก่อนอยู่น้ำกันก่อน
ดนั่นก็ได้ นั่นแหละนั่นแหละบอกบอกกันหน่อยว่า
ยกมือปักมือไหม ใช่ไหมนะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ละ
เดี๋ยวข้าแต่ว่าจะซื้อกันวางตีซี่ไปได้หนึ่งไป
เออไม่ใช่หรือเปล่า
รถไอ้รถ
ที่ใครจะหาว่าว่าจะว่าจะมาชอบ
ป้า ของป้าไม่ได้เอามา
นี่ก็รอคิวพี่น้องผู้หลายว่าหมูที่ไหนว่าเหรอครับคิวหลาย ร้านสิบแปดโมงกุฎ ซื้อร้านสิบแปดโมงกุฎ
<chuckles>
ข่อยเกิดมาข่อยเคยของก็ได้ยินซื้อร้านนี่แหละร้านสิบแปดมงกุฎอ๋อร้านสิบแปดมงกุฎ
นั่งรอ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทพี่น้องครับในต่อคิวกินนะร้านนี้นะ ถ้าน้องหมวยไม่มาน้องบูมก็ร้านนวด สองยายไป
ป้ามาลุ้นชีวิตดีดิ
ขึ้นรถเดียวกันกับน้องไอซ์สารวัตรนะครับผม
ป้า
สวัสดีแปดร้อยหกสิบเจ็ดท่านนะครับขอคนละละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับกดไลค์นะครับผม
มาลุ้นชีวิตดิ
สวัสดีแปดร้อยแปดสิบหกท่านนะครับผมสวัสดีคุณจิราพรโอ้ยขออ่านเมนมาท่านมาในพี่น้องคุณสิเป็นลมโอ้สวัสดีเก้าร้อยท่านนะครับป้าดคือบ่หลับบ่นอนคือป้ากันมาเบิ่งหลายเนี่ยว้ย สวัสดีนะครับผม
จะไทยคุยใครจะไทยแล้วไอ้
เปลี่ยนดูกันไอ้นะจ๊ะนี่ก็รู้เบิ่งหลายนะครับ
พอรู้ร้านเปล่า ไอ้รู้ร้านเปล่า
ก็บอกให้มาเส้นนี้ไงนี่ดีใจกับป้าถอนป้าจำลองมาก คือมันเป็นหนึ่งความฝันของป้าถอนกับป้าจำลองนะครับ
บอกไอ้ยายจำลอง
มากรุงเทพนับถือว่าดีแล้วมาเดินแบบถือว่าดีแล้วแต่การที่น้องไอซ์มาหาป้าถอนกับป้าจำลองเป็นสิ่งที่ป้าถอนกับป้าจำลองยิ่งภูมิใจไปอีกนะครับพี่น้องครับถือว่าดีเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ดีใจแทนป้าถอนกับป้าจำลองมันย้อนรำลึกถึงความทรงจำนะครับตอนที่น้องไอซ์อยู่บ้านกกอกนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับที่ได้มาเจอกันวันนี้นะครับสวัสดีหนึ่งพันท่านนะครับมาครบแล้วหนึ่งพันท่านนะครับ สวัสดีสามร้อยแปดสิบเอ็ดอ๋อกดไลค์แค่สามร้อยแปดสิบเอ็ดเองอ่ะกดไลค์อีกนะเปียงนะคือกดไลค์หน่อยแท้
เราไม่ต้องถ่ายใครเลยเราถ่ายน้องภูมิ
เบิ้ง คนเบิ้งพันเอ็ดแต่มากดไลค์แค่บ่หอดสี่ร้อยไม่เอาเงินหลาย
เนี่ยดูเขานี่แหละ เออ
กดไลค์ให้อีกแน่นะ คือกดไลค์หน่อยแท้เอา
อืม
เสียบัตรเข่าแน่
คันนี้ค่ะ
สวัสดีสี่ร้อยสามสิบเจ็ด
อ่าเนี่ยเนี่ยน้องไอซ์ค่ะ
น้องไอซ์มาถึงแล้วนะครับ
รถน้องไอซ์อ่ะ
น้องไอซ์มาถึงแล้วนะครับผมสวัสดีหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดท่านกดไลค์ให้อีกแน่กดไลค์หน่อยเนาะ ฮะ เออรู้อยู่อุ้ยผู้ใดเข้าไปข้างในข่อยก็เสียงเบาอยู่บ่ต้องมาบอกข่อยดอกเข้าไปข้างในข่อยบ่ได้เสียงดังปานนี้ดอกข่อยก็มีมารยาทอยู่ พี่หมวยเป็นห่วงเป็นห่วงหลัวเป็นห่วงหลัวนะ เป็นยานเขาเสียงดังเป็นยานเขาโกกากจังซี่น่ะนะพี่น้องข่อยก็เงินอยู่ดอกเขาก็รู้อยู่ดอกก็บ่ได้เสียงดังดอก สวัสดีหนึ่งพันสามร้อยท่านป้ามาแบบหลาย
โอ้
มาได้แต่อย่าทัวร์ลง สวัสดีหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสามท่านนะครับ อันนี้ก็รอน้องไอซ์กับป้าถอนกับป้าจำลองนะครับ
เนินมาแล้วมาแล้ว
ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ได้ไหมครับ ต่อไปนี้ถ้าเราเข้าไปข้างในเราก็จะเสียงซอฟต์ลงนะครับเราไม่ได้เสียงดังแบบนี้นะพี่น้อง สวัสดีหนึ่งพันสี่ร้อยท่านนะครับ สวัสดีหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้าท่านนะครับสวัสดีสองพันสาม เขาเสียงดังเพราะอะไรเนี่ย อยากอายเขาเขาต้องเสียงเบาๆบอกจะบูไม่ได้ต้องบอกป้าจำลองด้วยนะครับ บอกป้าจำลองนะ มาดามจำลองแล้วโกกากเลยพี่น้อง เราเป็นคนมวนเนี่ย เราเป็นคนเบามวนเนี่ยสวัสดีหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดท่านนะครับ
ไหนอ้าวมาแล้วยัง
สวัสดีหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ดท่าน
เอาน้องจูมงมาแล้วค่ะ
สวัสดีหนึ่งพันหกร้อยท่านนะครับ
สิบครับ ประมาณสิบสิบ
สิบมาด้วยกันใช่ไหมครับ
ได้ได้
มาด้วยกันนะครับ ครับผม
ร้านร้านร้านนี้กับร้านโน้นร้านไหนอร่อยครับ
ก็แล้วแต่ลูกค้าครับ
ก็ต้อง
ไม่ไม่ถามจริงว่าร้านนี้กับร้านโน้นอะไรอร่อย
เขาก็ต้องบอกว่าร้านนี้
เขาก็ต้องบอกว่าเนี่ย
ใครจะบอกว่าร้านอื่นอร่อยแล้วเนาะก็ต้องบอกว่าร้านนี้แหละ
ไม่คือเขาต้องการคำตอบว่าให้เป็นร้านนี้ครับ
แต่ลูกค้าส่วนมากเขาจะมาทานร้านนี้มากกว่า
อ๋อจริงเหรอไหนมันมีอะไรอร่อยมีอะไรอร่อย
อ๋อ อืม
ไหนมันมีอะไรอร่อย
คือน้ำซุปก็มีประมาณสิบเก้าแบบ
ไม่ก็บอกว่าร้านนี้กับร้านนู้นร้านไหนอร่อยกว่ากัน
โอ้น้ำซุปสิบเก้าแบบเลยเหรอครับ สวัสดีหนึ่งพันเจ็ดร้อยท่านนะครับ
อืม
ร้านไหนที่เต้นได้อะยายจะอยู่
สาม ตีสามเลย
ไม่ได้
ยายยังจะกินขนาดนั้นเลยเหรอ
บูมน้อย ร้านไหนเต้นได้ยายถึงจะไป
อ๋อไม่ครับ
สวัสดีหนึ่งพันแปดร้อยท่านนะครับสวัสดีหนึ่งพันแปดร้อยท่านนะครับ
คือที่นี่ไม่จำกัดเวลาครับ
เอาไปด้วยกันเวลาด้วย
ยายบอกร้านไหนเต้นได้
ครับผม
ค่อยจะไปเข้าไปได้ไหมครับ
โอ้โหจะสองพันคนแล้วครับ
เอาเข้าไปเลยเข้าไปเลย
นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับจะสองพันแล้วครับ
เอา
สวัสดีหนึ่งพันแปดร้อยท่านนะครับ โอ้โห
แชร์อันนี้ที่ไหน
โอ้ถึงซาบซึ้งถึงกับต้องร้องน้ำตาไหลเลย
ป้าจำลองลงไง
เป็นครูบาน้อยของที่พญานาคแต่ว่าไปทำพิธีที่
ไอ้น้องไอซ์มาถึงแล้วนะครับ แชร์ไปถึงสองพันคนนะครับ
น้องไอยังไม่กินข้าวนะป้ากินข้าวกันก่อนป้า
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ
ก็ไปนี่ไม่ได้ว่าอะไรนี่
ครูบา
ม
ไป จะไปหรือยัง
เขาเรียกเขาเรียกไอ้นั่นป่ะคะอะไรนะ
อันนี้จะเขาเรียกอะไรนะจำไม่ผิด
สีเสียเออ
สวัสดีสองพันท่านครับโอ้โหสองพันคนแล้วครับ
ไปเข้า เดี๋ยวเราค่อยไปเต้นกัน
เอาเอียงหาสองก็จะใส่
อุ้ยโทรศัพท์ไอ้เครื่องอยู่ไหน
อยู่ไหนอ่ะ อยู่บ้านป่ะ
เมื่อกี้เอามาด้วยกันอยู่
ตกป่ะ ในกระเป๋าไหมอ่ะ นั่งมอไซค์นะเมื่อกี้อ่ะ
อืมนั่งมอเตอร์ไซค์แต่ก็ไม่หล่นหรอก อ่ะไปพี่เข้าขอบคุณค่ะ ป้าถอนยายยังลองนะคะ จากบ้านกกอกค่ะ ดูสิป้าถอนอยากจะเต้นจังหวะอะไรวันนี้
แล้วใครตามมา
มีด้วย นี่ไงดูคลิปเนี้ย ที่คุณโจเขาถ่าย ตอนจันทิมาใช่ใช่เข้ามาดู
ป้าหยิบโทรศัพท์เล็กไปอันหนึ่งฝั่งนี้เอาโทรศัพท์เล็กไปอัน
อ๋อหยิบไป ไม่บอกให้หา
สวัสดีสองคนจากทั่วโลกครับ
ไม่ครับน้ำซุป
อ่าน้ำซุปมีกี่อย่าง
อยู่ไปอยู่ที่ไหนกันล่ะกลับมาใหม่
อยู่ตรงนี้นี่เองค่ะ อะไรนะคอนโดโชคชัยคอนโดใกล้ๆ
อ๋อมันจะเป็นสองสองแบบ
ไม่ถึง ครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ได้ชื่อเจ้าแปลกแท้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้จันทิมาด้วยนะคะ
อ้าวมา
ไปนั่งไซส์